ผู้เลี้ยงต้องมาแล้วครับผู้เลี้ยงต้องมาแล้วครับ
เอาเบา
เอ้า กระบวนการเต่านินจาครับ
โอ้ใหญ่ครับเจอสัตว์ประหลาดครับ เจอสัตว์ประหลาด
ไปก็ไปแย่เลย ไปเป็นน้ำเลยนี่ เห็นตัวมันก่อนพี่วัดเห็นตัวมันก่อน
ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวต้องไปพบกันนะ
เห็นตัวมันก่อน
โดนแล้วครับโดนสัตว์ประหลาดครับ เต่าดิ
เต่านินจาแล้วครับเต่านินจา
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
โอ้
อ๋อวัดเบื่อไปเลย
ไม่อยู่ตัดได้แล้ว เอาได้ไหม อย่าท่าจะทุ่มเลย มาในน้ำมันใหญ่โตชิดปากเก๋าอ่ะ
มาเยอะมันมาเขาเลย
เราได้เหนื่อยเดี๋ยวนี้
มาเยอะเหรอ
ส่งไปผมกันนะเดี๋ยวนะผมคงไม่ขาย อัดแล้ว
อะไรอะไรอะไร
โอ้โอ้หลอกวิ่งด้วยโอ้
โอ้ยหงายท้องแล้วครับหงายท้องแล้วครับ
เจอไหมมาเจอคันนะ
เจอเป็นเตาแล้วอ่ะ ไม่ขึ้นไงวะตานุขึ้นไงกว่าไหม
ให้น้ำส้มกันเร็วคอยตัดได้ยัง มาทางนี้นะ ไม่คืนเลย
เยี่ยมเลย เรื่องทำงานเลยอ่ะโอ้
ใส่สิบใส่สิบ เนี่ยป่องเปล่า ระวังขันทักเว้ยเฮ้ยขอต้องนะทำเดินเลย ไม่ขันนะ อย่าระวังขันทักนะอย่ามันขับเข้าในนะ เดี๋ยวรอน้ำส้มก่อน เอา
อ๋อ
ปล่อยได้ยังไงเดี๋ยววิ่งไปบอลแล้ววิ่งไปบอลนะไม่เลี้ยงวิ่งไปบอล โอ้ยอันตรายอย่างนี้
ลุยครับลุยครับเทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์
วิ่งขึ้นไปบอลนะ ตั้งเดี๋ยวลูกตาเลยเรียบร้อยแล้ว นู้พาไปตัดตรงนู้น
น้ำครับน้ำ
พวกชาวเลกินนั่นพวกชาวเล มันเอาไปค่ายหลวง200เดียว
เรื่องกันได้เดียว
หาลงไปไหม ก็ถึงก็
7-8 โลให้ตัวนี้
ไม่พลาดแล้วมัน ไป
แต่ที่มันเมียเนี่ย
เอามาถือคนแล้วค่อยถ่ายรูป
เป็นซิปเลยนี่
โอ้ย
โอ้
ไปตาเลี้ยงเลยดังนะโทฟี่ที่โพสได้ทุกคุ้มไม่เดียว จับใส่นั่นเลยถึง
มันเต่าด่าเมย์
เต่าด่าแม่อยู่นั่น
เต่าด่าเมย์
ปลาจริงนะเหรอ
บอกว่าปล่อยปล่อยไม่เอาหรอกปล่อย เดี๋ยวปล่อย นั่นแน่เอาต่อมาเจ๊ปล่อยมันไง จับใส่นั่นไอ้ติดถ้าคาก็ไม่ผือ นัวเรื่องลงไปคัดก่อนนะจับไส้ไปกันจับทีไปนั้น
โอ้ รถแบบนู้น
ไปคัดก่อน ลงไปคันก่อน แต่ถ้าเป็นปลาลอยเนี่ย
ใส่เนีย
เดี๋ยวไปเอาไปคันด้วย รุดแล้ว
เดี๋ยวครับหลุดแล้วครับปล่อยแล้วครับ
ไปเดี๋ยวมันไปได้ไหม
มันติดในจอกันแล้ว
เสียมันติดหลงแล้วตายอะ
เนี่ยเป็นลาเห็นไหม
ไม้มันไปได้ไหมนี่ มันติดหลงนะเนี่ย
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ